ทีนี้โจนน่าจะคุยได้เลยเนาะบันเทนคุยได้เลยไหมครับ
ไอ้โฟกอยู่ไกลอยู่
พี่บอส
อ้าวพี่บอส
คุยได้เลยครับคุยได้เลยครับคุยได้เลยครับ
คุยได้เลยครับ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 
เออระหว่าง story ทั้งสองฝ่ายอ่าตอนนี้คือมันจบไปแล้ว story จบลงไปแล้วนะครับ กับเรื่องทุก ๆ อย่างที่เราไม่รู้ว่าไปคุยกันที่ land เพราะผมไม่รู้จริงๆว่าที่ตีกันเนี่ยสาเหตุคืออะไรด้วย แล้วก็หลักๆก็คืออยากให้รู้แพ้รู้ชนะนะครับ แล้วมันจบไปแล้ว ก็จะไม่รื้อเรื่องพวกนี้มามามีปัญหากันอีก หรือว่าไปแซะกันข้างนอกอีกอะ่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเล่นกันมันมีน่าเกลียดมีอะไรหรือว่าหยวนได้มากน้อยแค่ไหน ก็อยากจะขอความร่วมมือว่าให้มันจบตรงนี้ ไม่ต้องถึงกับไปสาเสียเสียเสียใส่กันข้างนอกหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเรื่องไหนที่มันมันมีความผิดหรือมีอะไรจริงๆ ก็ลองมาปรึกษากันก่อนหรือปรึกษากับนายกก่อนก็ได้อีกทีหนึ่งแต่อยากหลักๆ แล้วอยากให้มันจบแบบใสสะอาดจริง ๆ ทั้งสองฝ่ายมีอะไรคุยกันหน่อยไหมครับ ระหว่าง story
ก็สนุกมากครับผม story ตื่นเต้นดีครับ
ทางโจรมีไหมครับผม
ไม่มีอะไรครับ
เอ่อของโจก็ไม่มีอะไรครับ ขอบคุณบอลเทนมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
กับทางของหน่วยงานตำรวจมีไหมครับ
ฮัลโหล หนูมาสภาเลย
บอลเทนและโจร
ผมไม่มีอะไรครับ
ทางหน่วยงานหมอมีไหมครับ
โอเค
ไม่มีครับไม่มี
พี่ของเราเนี่ยอะไรวะชุบข้ามืออะ
เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยโจรต้องพูดนะต้องพูดนะมามามามีไหมฮะทางโจร
โจรโจรไม่มีครับ
สำหรับคู่นี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวมีเป็นเหรียญคูณสองนะครับ ตามตามที่เคยบอกไปกิจกรรมโปรโมชั่น ก่อนที่จะ ถึงบ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมีพิเศษให้ก็จะเป็นเดี๋ยวมีบัตรไปให้ตามจำนวนใบที่ท่านเล่นกันก็คือฝ่ายละหกสิบใบ แล้วเรื่องโปรเทคอันนี้เราต้องถามเขาไหมเนี่ยว่าเขาจะรับไหม
ถามถามถามครับพี่
แล้วมันได้กี่วันวะ
สิบสี่วันครับ
สิบสี่
อ่า protect ฝั่งละสิบสี่วันในนี้รับทั้งสองฝั่งเลยไหมครับ
บีทีรับครับผม
โจนรับไหมครับ
รับรับครับ
อ่าเดี๋ยวได้ protect ฝั่งละสิบสี่วัน แล้วก็เดี๋ยวติดต่อรับเหรียญคูณสองที่สภา แล้วก็บัตรเยียวยาที่สภาบางยีน่าจะเป็นคนไหนวะบางยีนะอ่าคนนี้นะครับเป็นบัตรเยียวยาที่ผมจะให้ฝ่ายละหกสิบใบตามจำนวนใบที่ท่านเล่นนะ แล้วก็ถ้ามันในหน่วยงานหมอหน่วยงานตำรวจถ้าเผื่อไม่มีอะไรติดหรือว่าบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะผิดพลาดไปนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วหยวนหยวนๆกันไปดูแล้วก็น่าจะประมาณนั้นส่วนทั้งสองฝ่ายถ้าไม่ติดใจกันหรือ หรือยังไงแล้วแต่แต่ผมบอกไว้ก่อนว่า รู้จักเล่นแล้วก็ต้องรู้จักให้มันแพ้ชนะ คนแพ้ก็รู้จักว่าตัวเองแพ้ คนชนะก็ชนะแล้วก็ให้มันจบจบๆกันไป
สภาฝั่งผมยังโดนห่ออยู่เลยอ่ะ
ตอนเนี้ยเหรอ
ใช่ครับโดนกดเคสมาอยู่เลยเนี่ย
บีทีทำไมยังมีห่ออยู่ครับ อันนี้มันเป็นโทษสภาแล้วนะ
ใครอ่ะ
ใครห่
เฮ้ยบอกเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นรถถามให้ว่ามีคนอยู่ไหม
ครับถ้าเคสเออ บีทีจะโดนปรับห้าล้านนะเคสเนี้ย เพราะว่าที่เกินมันเป็นความรับผิดชอบของสภาแล้วอะแล้วมันเป็นคำสั่งสภาที่สั่งให้ ทุบหรือว่านำมาคืนที่สภาหรือว่าโรงพยาบาลนะ
น่าน่าจะศพจริงครับเพราะว่าในในวอลไม่มีคนรับลงรถหมดละ
หมอพอมีไหมครับหมอหมอเช็คได้ไหมจ๊ะตำรวจหมอ
สเก็ตอยู่ตรง
อยู่ตรงสี่แยก
มีมีมีเราส่งทีมไปได้ไหมครับ
เช็คให้หน่อยนะเช็คให้หน่อยว่า
ต้องรอเขากดจีมาอีกทีอ่ะเพราะว่าเพิ่งเปิด
พี่พี่จะให้กี่ใบนะไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอไปดูเคสห่อให้ค่ะ
ฝ่ายละหกสิบครับตามใบจำนวน
พี่อูหนูฝากนะ
คุยจบยังอ่ะ
พี่เปิดดูเดี๋ยวพี่ไปดู
โอเค
อ๋อขอบคุณครับจบแล้วเหรอขอบคุณครับขอบคุณครับ จบแล้ว
พี่เดี๋ยวดิพี่
ก็ทางโจรน่าจะเป็นเคสที่เขาทิ้งไว้ห่อห่อแล้วทิ้งไว้อะครับ อันนี้เดี๋ยวทางเรากำลังส่งไปช่วยนะครับ
พี่พี่บอลเอง
หัวเหลืองเหมือนกันพี่
ครับพี่ต้าทางไหนแล้วพี่โทษทีครับ
ก็ ปรับเนี่ยแหละก็ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วทั้งสองฝ่ายก็พูดคุยกันไปแล้ว แล้วก็จบกันด้วยดีนะผมผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับจบเลยดีครับ
สี่แยกตรงสี่แยกซีเมนต์บ้านเอ็มดีใช่ไหม
ก็ถือว่าเป็นอีก story หนึ่งที่เป็นน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดี ไม่มีการ
ตรงทางรถไฟเลย
ไปสาเสียเทเสียกันต่อนะครับขอถือว่าขอความร่วมมือตรงนี้แล้วกัน
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีไม่มี
ก็เดี๋ยวของทางบอลอ่าทางโจนี่มีคุยกับนายกต่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวเชิญเชิญได้เลยครับเชิญแยกยาวไปทาง
ครับผม
ด้านหลังได้เลยครับ ส่วนทางบอลเทนเดี๋ยว
ครับผมครับโจนผมครับ
ขอโจขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้าน้องด่าแรงอะไรไปก็ขอโทษด้วยครับ
ครับขอโทษครับพี่บอสพี่บอสขอโทษครับ
ครับครับ
เข้าไปเข้าไป
อ่าคุณบอสเดี๋ยวติดต่อเรื่องชิงบ้าน
อย่าแป๊บนึงครับพี่ต้าเรียกหกเก้าไว้หน่อยครับพอดีตอนที่ผมเล่น story น่ะเอามาอุ้มน้องในแก๊งผมน่ะ
อะไรก็ไม่รู้นะ
งั้นถ้าอย่างนั้นเรื่องของ protect ของเราระงับการตัดสินใจไว้ก่อนไหมคุยกับเขาก่อนไหม
งั้นงั้นงั้นไว้ใน protect เลยแม่ไม่เรียกละ
เจ้าคืออะไร
เอ้า
คืออะไรพี่บอส protect มันหลุดเลยหรอแค่เรียกมาน่ะ
เรียกไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดแต่แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดแต่ได้ต้องปลด protect ก่อนนะ
อ๋อโอเคโอเคอ่าเรียกมาคุยก่อน
งั้นถ้างั้นเดี๋ยวค่อยตัดสินใจรับดีกว่าไม่งั้นรับไปก็ต้องปลดอีกอะไรง่ายๆเดี๋ยวค่อยคุยกันโอเคประกาศเรียกหกเก้าหน่อยครับ
ครับพอดีในตอนมี story
แล้วก็เดี๋ยวตอนระหว่างนี้ระหว่างนี้ติดต่อรับเหรียญหรือรับบัตรเยียวยาผมให้หกสิบใบนะ
อ่าเก็บเหรียญมาแปดห้า
แปดห้าแปดห้าไอ้เหี้ยแล้วเอ้ย
เก็บมาแปดห้า
ไอ้ตัวกู bug ปะเนี่ยทำไมกูไม่มีเหรียญทองเลยนะ
เหรียญแดงที่เลเบล
บอสพี่บอสนายกเรียก
หน้าพี่โคตรแก่พี่ตอนเนี้ย
พี่เจคิดแต่เหรียญทองไม่ใช่เหรอ
เหรียญทอง
เฮ้ยกิฟเหรียญเลขอะไรนะพี่เจ
อยู่
เจเลขอะไรนะ
ไหน
เอาแต่เหรียญทองนะเหรียญ
แค่เหรียญทองนะ
บัตรบัตรเยียวยาใครรับครับ
แปดห้าแปดห้า
อ่าลุงแสบลุงแสบ
ทำไมผมทำไมผมอุ้มเออสองเคสทำไมผมไม่เห็นมีเหรียญเลยวะเพื่อน
มันเข้าพี่น้อง
โอเค
ไม่
มันมันเข้าคนห่อมันเข้าคนห่อมันเข้าคนห่อ
เมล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 
โอเคผมลากแทบตายโอเค
เมลที่พี่อุ้มก็
มันคนละครึ่งครับน้อง
เอาเองก็ trade ให้มันก่อนมันจะได้สบายใจเอากี่เหรียญเอาแล้ว trade ไปให้คนนี้ก่อนเออมันจะได้ดีใจเอา
อยากแอคอะ
เออ
ขอแอคหน่อยได้ไหมเรา
ขอแอคหน่อยวะ
ไม่ไม่ไม่ของพี่สิบเหรียญ
คนไหนรับบัตร
คือรถ
ครับ
เจ้าของหรือเปล่า
โอ้ลุง
พี่ดีของพี่กี่เคสนะ
มามานี่ได้ไหมพี่ผม
อะไรนะ
ของพี่สิบเลยเหรอ
สิบอ่ะกูสิบ
พี่พี่
แต้มอ่ะ
พี่แบ่งให้ผมสักห้าก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมเก็บคืนแป๊บนึง
ใช่
เขาแจ้งมาใช่ไหมคะว่าฝาก
สักสักห้าได้ไหมครับพี่
สภาคนไหน
กระเป๋าสองสามเก้าพี่
ใครรับบัตร support ครับ
ฮัลโหลครับว่าไงครับ
ได้ค่ะ
ให้ผมก็ได้ครับ
อันนี้ใครครับ
ห้าสามหกครับ
อ๋อโอเค
ว่าไงพี่ว่าไงรู้อะไร
มึงอ่ะมึงอ่ะมึงเลือกเลยมึงเลือกเลยจิ้มหลังไหน
เฮ้ยคุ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 ยกันลับๆด้วยเฮ้ยคุยกันลับๆด้วยเฮ้ยไปข้อความพิมพ์บอกสภาเขาได้ไม่จะเลือกกันตรงนี้เลยจิ้มหลังไหน
จิ้มไปผมไม่ต้องเอาก็ได้ถูกไหมครับ
ไม่ไม่จำเป็นครับไม่เกี่ยวไม่จำเป็นต้องเอาเลยครับไม่เกี่ยวแค่หลังนั้นจะว่างเพิ่มแล้วก็แก๊งจะลงมาเล่นเพิ่ม